สวัสดีครับ พูดมากอีหลีวันนี้นะครับ เราก็จะพาไปติดตามรับฟัง ข่าวสารสาระน่ารู้เรื่องการเงิน เรื่องการลงทุน รวมไปถึงสัพเพเหระนะครับ ตามแบบฉบับพูดมากอีหลี และเป็นโอกาสที่ดีมากเลยวันนี้นะครับ ที่เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับสินเชื่อดีๆนะครับ จากธนาคารออมสิน กับสินเชื่อที่มีชื่อว่าสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ตอบสนองความต้องการในยุคโควิดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มองหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมไปถึงชำระหนี้สินอื่นๆที่มีภาระอาจจะเอาเงินตรงนี้ไปปิดบัตรเครดิต อาจจะเอาเงินตรงนี้ไปชำระหนี้สินนอกระบบ ซึ่งเรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้จากธนาคารออมสินนะครับ ก็มีมาอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับสินเชื่อตัวนี้กันได้เลยครับ เดี๋ยวขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลย มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะอยากรู้แล้วครับว่าสินเชื่อตัวนี้มีรายละเอียดและการให้กู้อย่างไรนะครับ ก็จุดเด่นนะครับของสินเชื่อตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นสินเชื่อที่ออกแบบมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมไปถึงสามารถที่จะชำระหนี้สินอื่นๆได้ตามที่ลูกค้าของธนาคารต้องการเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดสินเชื่อนะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับมีการปล่อยกู้ตามความจำเป็นนะครับ แล้วก็ความสามารถที่จะชำระคืนของเราด้วยนะก็ต้องดูพิจารณาจากรายได้ของเรารวมไปถึงภาระค่าใช้จ่ายของเรานะครับในแต่ละเดือนด้วย ซึ่งไม่เกินรายละ สองแสน บาทนะครับ ทั้งนี้ก็เมื่อรวมกับจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิม ถ้าบางคนอาจจะมีสัญญาเดิมของสินเชื่ออื่นๆ โดยเฉพาะสินเชื่อที่เป็นโครงการธนาคารประชาชนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อรวมกับสินเชื่อตัวนี้แล้วเนี่ยต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อรายนะครับ ก็เรียกได้ว่าแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย สินเชื่อตัวนี้กับทางธนาคารนะครับ ก็สามารถกู้ได้สูงสุดถึง สองแสน บาทต่อรายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ทางธนาคารกำหนดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยกรณีที่เราผิดนัดชำระหนี้นะครับ ก็อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามประกาศของทางธนาคารด้วย ตรงนี้ก็ต้องติดต่อสอบถามกับทางธนาคารอีกทีนึงนะครับ ว่า เรานั้นเนี่ยอยู่ในเงื่อนไขหรือว่าคุณสมบัติของทางธนาคารหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้าเราก็ได้รู้เรื่องของรายละเอียดดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ การชำระคืนเงินกู้นะครับ ทางธนาคารเนี่ยมีการแบ่งระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้นะครับ ออกเป็น สาม รูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อแรกเลยก็คือไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็ชำระคืนภายใน สาม ปี ก็คือ สามสิบหก งวด หรือว่า สามสิบหก เดือนนั่นเองนะครับ กรณีที่กู้มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ให้ระยะเวลาในการชำระนะครับ สูงถึง ห้า ปีนะครับ ก็คือ หกสิบ งวดนั่นเองนะครับ และก็สูงสุดเลย กรณีที่มีการกู้นะครับ รายละเกิน หนึ่งแสนหนึ่ง บาท ถึง สองแสน บาทนะครับ ตรงนี้ก็ สามารถให้ลูกค้านะครับ สามารถชำระคืนได้สูงสุดมากถึง แปด ปีนะครับ หรือว่า เก้าสิบหก งวดเลยทีเดียว ผ่อนยาวๆไปจุกๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้กู้ด้วยนะครับ ที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตนะครับ มีแล้วก็มีเงินเหลือส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำอย่างอื่น หรือว่าใช้อุปโภคบริโภคได้นะครับ ซึ่งการคำนวณการชำระคืนเงินก็มีการคำนวณจากเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องแจ้งนิดนึงครับว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่หรือว่า flat rate นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลูกค้าจะผ่อนเท่ากันหรือว่าไม่เท่ากันหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ตรงนี้ก็มีการคิดอัตราดอกเบี้ยจากเงินต้นทั้งหมดแล้วก็หารจำนวนงวดเรียบร้อยมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนผมเชื่อว่าก็อยากจะสมัครแล้วนะครับ
ฟัง
วันนี้เราก็จะพาไปดูคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์กู้นะครับ ซึ่งข้อที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำ เช่นกลุ่มลูกจ้าง พนักงานโรงงาน หรือว่าบริษัทเอกชน รวมไปถึงข้าราชการรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้น้อยด้วย ข้อที่สอง กรณีผู้กู้หน่วยเป็นหน่วยทำงานหรือว่า อยู่ในหน่วยงานของภาครัฐหรือหรือรัฐวิสาหกิจ ก็ต้องมีอายุงานตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป กรณีที่เป็นพนักงานเอกชนก็ต้องมีอายุงานตั้งแต่สองปีขึ้นไป เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยที่มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี นะครับ อันนี้เราก็อาจจะ ต้องดูในเรื่องของอายุประกอบด้วยว่าเมื่อรวมระยะเวลาที่เราเลือก ช่วงระยะเวลาในการกู้เนี่ยว่า สามสิบหก งวด หกสิบ งวด หรือว่า เก้าสิบหก งวดเนี่ย ทางนี้ทางนั้นก็ต้องไม่เกินอายุ หกสิบ ปีของเรานะครับ เป็นผู้ที่มีถิ่นฐานหรือว่าที่อยู่อาศัยแน่นอนติดต่อได้ ต้องเปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียก ณ สาขาที่ยื่นขอกู้ด้วยนะครับ อันนี้ก็กรณีที่มีการเบิกรับเงินกู้ธนาคารก็จะโอนเข้าบัญชี รวมไปถึงกรณีที่มีการ จ่ายเงินกู้ก็จะมีการหักบัญชีอัตโนมัติจากบัญชีของลูกค้า หน่วยงานก็จะเป็นผู้ประสานงานควบคุมดูแลการหักเงินเดือน หรือว่าเงินอันพึงได้ และเก็บรวบรวมเงินชำระหนี้ค่างวดของผู้กู้ในสังกัดของหน่วยงาน แล้วก็นำส่งกับธนาคาร อันนี้ก็กรณีที่เป็น บริษัทหรือว่าเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับ อันนี้ก็จะมีหน่วยงานที่นำส่ง ข้อมูลตรงนี้กับทางธนาคารด้วย สุดท้ายเลยนะครับ สินเชื่อนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าช่วยเหลือประชาชนทั่วไป ทุกกลุ่มเลยนะครับ จะเป็นเอกชนข้าราชการหรือหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยต้องไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของบริษัท หรือว่าเป็นกรรมการของทางธนาคารออมสิน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้สินเชื่อตัวนี้ได้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม ทุกเป้าหมายอย่างแท้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า รายละเอียดและคุณสมบัติรวมถึงการติดต่อต่างๆเนี่ยติดต่อได้ที่ไหน ง่ายๆเลยครับ หากท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดรวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลย ก็จะพาไปลิงก์ของทางธนาคารที่จะบอกรายละเอียด แล้วก็รวมไปถึงจุดเด่นการสมัครต่างๆนะครับ ให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบกัน แล้วก็สามารถที่จะนำเอกสารต่างๆ ติดต่อกับทางธนาคารออมสิน หรือว่าสามารถที่จะสอบถามกับทางธนาคารออมสินได้โดยตรง ที่เบอร์ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือเว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ หนึ่งผลิตภัณฑ์ของทางธนาคารออมสินที่ทางช่องพูดมากของเราได้นำมาบอกกล่าวเล่าสู่ให้ทุกๆคนได้ฟัง ก็ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อธนาคารด่วนเลยนะครับ อย่ารอให้เกิดปัญหาก่อน อย่ารอให้เราชำระหนี้อื่นๆไม่ไหว อย่ารอต้องไปแบกรับภาระดอกเบี้ยนอกระบบที่สูง ทำให้เราไม่มีสภาพคล่อง ก็ช่องของเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในสถานการณ์โควิดแบบนี้ ก็ขอให้ทุกคนได้ผ่านพ้นช่วงที่เลวร้าย รวมไปถึงฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกัน และขอให้เข้มแข็งและสู้ไปด้วยกัน ทางเราก็จะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ รวมถึงสาระดีๆมาฝากให้กับทุกคน ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขอฝากช่องพูดมากอีหลีของเรานะครับ ให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของผู้ชมผู้ฟัง อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแจ้งเตือน กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ